สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wawww ไปเรื่อยค่ะ เอาวันนี้นะคะ EP แรกต้องบอกว่าเป็น EP แรกของรายการ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ใน
งานมอเตอร์โชว์ค่ะ
มอเตอร์โชว์ปี 2024 เป็นรถสวยๆรุ่นใหม่ๆพริตตี้สวยๆ
2020
แล้วก็จะพาบุกเบื้องหลังของพริตตี้ด้วย
เออจริง
สวยแซ่บให้ดูเบื้องหลังว่าจะเป็นยังไง ใครอยากรู้ตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบูธแรกจะไปบูธไหน
ๆบูธแรกมีอะไรพิเศษบอกก่อน
ไม่ต้องบอกว่าบูธเนี้ยเป็นบูธที่มิ่งเคยทำมาประมาณ10 กว่าปี
ที่ไปตกกับเขาเหรอ
ไม่ใช่ ไม่เคยอย่าไม่เชื่อ ไม่จริงเดี๋ยวไปบูธแรกเลยค่ะ
เอาไม่ได้
บูธซูซูกิคาค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทันเลยอ่ะ โอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ไม่ใช่จะบอกว่าพิตตี้อ่ะ เบื้องหลังอ่ะเวลาเขาอยู่กันแบบนี้ที่เห็นภาพสวยๆอ่ะ
จริงเหรอนี่คือเบื้องหลังเหรอ จริงมากดู
จริงๆอยู่กัน7 คนนะในห้องเนี้ย
7 คนนะทุกคนแพนกล้องเลยค่ะ
7 คนเลยเหรอคะ
แพนกล้องให้ดูว่าห้อง
7 คน
อืม
วันนี้อยากมาสัมภาษณ์อะค่ะเขาเซ่เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างเบื้องหลัง
ไม่จะให้ดูแบบว่า บางคนอ่ะเขาคิดว่าพิตตี้อ่ะคือแบบออกไปภาพลักษณ์สวยงาม
ก็สวย
และเบื้องหลังเป็นยังไงเบื้องหลังลำบากไหมหรือว่าแบบว่า
จริงเหรอ เบื้องหลังเป็นไงบ้าง
พูดได้ไหม
พูดได้
พูดได้พูดได้
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้เลย
พูดได้
บ้านพูดไม่
พูดได้เลย
อันนี้คือเรื่องจริง
ได้หรอก
ไม่เราไม่ต้องพูดขนาด100%เราพูดแค่แบบว่า
ไม่อ๋อ
ตัด50ตัดออก 50
ว่าปีเนี้ยทุกคนคิดถึงแม่เวอร์
ก็หันแล้วนี่ค่ะ
แม่แนทเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าทุกคนพูดคำนี้มิ่งฟ้ารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ปีนี้ทุกคนคิดถึงแม่เวอร์
ทำไม
จริงเหรอซูมสิคะเลยนะคะ
อ่ะ
คิดถึงแม่มากค่ะแม่มิ่งที่สุด
ไม่
ทุกคนคิดถึงทุกคนพูดช่ำ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นแม่อยู่นะบอกเลย
ไม่มีหรอกบอกว่าทั้งหออ่ะพวกสตาฟอ่ะเกลียดมิ่งหมดแล้ว
จะ เหรอ
เพราะเป็นอะไรก็กูก่อนตลอด
ไม่ใช่เรื่องที่ดี
ดูก่อน
เลยแม่
แม่ไปดิ
แม่พูดดิแต่เวลาด่าก็คือกูโดนคนเดียวนะ
เออ อ่า
แม่ออกไปดิแม่ออกตัวดิ
แม่อาดิแม่ไม่ได้
เห็นไหมบอกแล้วต้องมีแม่มาอยู่ด้วยอ่ะ
แม่
ใช่
เคยฟัง
ย่านางค่ะแม่ย่านาง
แม่ย่านาง
โอ้ยนี่เมื่อกี้แม่ช่างแต่งหน้าก็บอกอ่ะมาเดินกับแม่ย่านางเหรอยะ
คนคิดถึงแม่
ถามน้องๆถามว่ารอบเนี้ยทำงานอ่ะ เจออะไรแปลกๆบ้างไหมเจอไหมเจอแบบคนแปลกๆลูกค้าแปลกๆลูกค้าคือคนมาเดินงานแล้วแบบทำพฤติกรรมแปลกๆใส่เราอะไรเงี้ยหรือช่างภาพแปลกยังไง
ก็มีแปลก แต่ว่าชิน
แปลกยังไงอ่ะความแปลกแปลกไงอ่ะ
แปลกยังไง
ก็แบบถ่ายรูปหน่อยเขาจะแบบ เราพูดได้หรอแบบ
พูดได้พูดได้ไม่
มีความแบบ
พูดมาขนาดนี้เลยโอ้โหอยากรู้มากเลย
เป็นไรเราไม่ได้ระบุ ชื่อ
มีความแบบประมาณ 300% ในตัวเองอ่ะเกินแปลกๆหน่อย
มีใครแปลกกว่าพวกเราอีกวะ
ก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
กลัวแ
น้องนุชคนต่อไปน้องนุชอันนี้น้องไม้น้องไม้น้องไม้ซูซูกิค่ะอันนี้น้องนุชค่ะ
น้องโน้ตน้องไมค์ค่ะ
น้องนุชเจออะไรแปลกๆบ้าง
เหมือนนะ
ตอนนี้ยังไม่เจอค่ะแต่ก็
นอกจากตัวเอง โอเค
<laughs>
เพื่อนร่วมงาน
แล้วก็
แล้วก็เอายังไงมันเป็นคะ
พูดได้เหรอพี่จี้
พูดได้พูดได้
พูดมาขนาดนี้แล้วไม่พูดกดเลย
อันไหนไม่ดีเดี๋ยวไปตัดออก
อ๋อโอเค
อ๋อรู้แล้วเรื่องนั้นใช่ไหม
มันเป็นเบื้องหลังที่เราต้องเมากัน
ใช่มันเป็นเบื้องหลัง
อ๋
เอง
ที่เราต้องคุยกันเอง
อ
แต่ว่า
โอเค
ตากล้องที่แปลกอะไม่ค่อยแปลกค่ะ เพราะว่าเราเจอมานานแล้วจนชิน้แล้ว
จนชินแล
แต่ส่วนมากแต่มันไม่มีแบบมาลวนลามหรืออะไรไม่มีค่ะ
ว อ๋อ
ส่วนมากก็จะ แบบที่พี่ไมค์บอกแบบขัดขัดเกินเกินอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้อะไร
บ้างๆเล็กน้อยโอเคนี่ก็ธรรมดายังไม่ถือว่าแปลกมาก
ใช่แบบ เฮฮาไปใช่ธรรมดาไม่ถือว่าแปลก
ต้องบอกว่าสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะชักวงชักว่าวข้างหน้าบูธอะ
ใช่
ไม่มี
ใช่ไหม
ใช่
สมัยนี้ไม่มี
แต่ก่อนเคยมีไหมแต่ก่อนเห็นปะ บอกแล้วว่ามีจริงๆ
ก่อนนะแต่ก่อนน่ากลัวแต่เดี๋ยวนี้แบบ
สมัยก่อนด้วยชุดด้วยความแบบ
เออใช่
ชุดนู่นนี่นั่น
แล้ว
ใช่
การมันน้อยลงค่ะ
อ๋อสวัสดิการน้อยลงอ๋อคนไหนเอ็มคนไหนแอมจำไม่ได้นะเอาจริง
อ่ะคนนี้เอมแล้วก็คนนี้แอม
คนนี้แอม เคยทานด้วยกันบ่อยมากแต่จำไม่ได้
เออ อ่ะ
ไม่แปลกเพราะว่าสมองไม่ค่อยดี จริงๆ
ช่วงนี้จำได้แต่บทสวด
ว่า
เจอแล้วจะแปลกไหม
มันเหมือนมันชินไปแล้วอะค่ะ
ชินไปแล้ว
ใช่
ก็เลยมองว่าเป็นเรื่องปกติ
ก็เลยแบบปกติก็เลยแบบไม่อะไร
ไม่น้องเอ็มหันมาอย่างเงี้ยพี่มิ่งไง
ก็คงไม่มีอะไรแปลกกว่าแม่สองคนแล้ว
เจออะไรแปลกๆไหมหันมาอู้ เจ็บไปแล้ว
สุด
ที่รู้สึกว่าไม่ปกติในชีวิตประจำวัน
แม่ไง อ๋อลองเล่นล้อเล่น
พี่เอ็มแต่งหน้ามาแล้วนะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอก็เหมือนแบบมองเหมือนลวนลามด้วยทางสายตาแบบมองแบบว่าดูแบบน่ากลัวอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วหนูทำไง
หนูก็
หันหน้าหนี
หันหน้าหนีใช่ทำลวนลามทางสายตา
ถ้าเป็นพี่สมัยก่อนไม่บอกว่าถ้าเกิดว่าคนพยายามมองกระโปรงกูจะบอกปึ๊บ นะมันก็จะฮู้อย่างเงี้ยมันก็ตกใจ
ตกใจทำให้ตกใจกลับ
มันก็แบบฮู้อะไรวะมันก็จะเป็นเลิกมองเองอ่ะนี่คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
คนต่อไป อันนี้น้องแอม
เรียบร้อยอ่ะ
แอม
น้องเขาเรียบร้อยมาก
ใช่น้องเขาเรียบ
ตื่นหนูเพิ่ง
เลยอ่ะ
ร้อย
ตื่น
อ๋อเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
เจออะไรน่ากลัวนอกจากพี่ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เล่นพี่แล้ว ตอนนี้ก็ปกติค่ะยังไม่เจออะไรแปลกๆมาเดินมายืนกี่ปีแล้วคะ
อ๋อยังไม่เจอ
ก็ หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคเอาคร่าวๆสำหรับบูธนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเมาเบื้องหลังกันนะคะเดี๋ยวพาไปดูบูธต่อไป
เอาคร่าวๆ เคยเห็นนางหยุมหัวไหม
อุ้ยอุ้ยตัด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 ก่อนตัดก่อน ตัดก่อนไปพูดอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบูธนี้ไหมที่เคยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เจอเขารู้ไปทุกเรื่องไม่ได้เลยค่ะเอ้ยตัดเดี๋ยวนี้
เราก็จะเดินไปในบูธต่อไป
เดินดูรถเหรอ
นะ
เดินดูรถเหรอ
ไปดู พิตตี้
อยากจริงอ่ะจริงบ้างอยากดูพิตตี้บอยมาก
คือ จริงเหรอ
ไม่เห็นอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว
เหรอ
แต่ไม่ค่อยมีแล้วแต่ก่อนอ่ะ
คือ
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะเนี่ย
ทำอะไรกันน่ะ
กำลังกินข้าวอยู่ค่ะ
อันนี้มาทำงานหรือว่า
อะไรนะ
มาทำงานหรือว่าแคมปิ้ง
ร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะ
ร้านอาหารร้านหนึ่ง นี่มาค่ะบูธที่สอง
เราอยากรู้นี่เธอมายืนตัวแม่อยู่ที่นี่
ทำไม แน่นอนฉันตามล่าหาตัวแม่
นี่ก็ตัวแม่ในตำนานนะคะเนี่ย
ใช่อันนี้ตัวมัมนะคะ
ตัวแม่ตัวมัม
รุ่นเดอะนะมัมมี่
มัมมี่
ไม่จะบอกว่าถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพิตตี้ต้องคนนี้เท่านั้น
ทำไมคนนี้
ผู้เก็บข้อมูลรู้ทุกเรื่อง
อุ้ยไม่ใช่
จริงเหรอ
เออ
เป็นคนที่ปล่อยได้ทุกเรื่องว่า
ไม่
เฮ้ยให้แนะนำตัวก่อนไหมชื่ออะไร
ไม่ขนาด
ชื่ออะไร
เธออยากรู้เลยเหรอ อันนี้ใครคะแนะนำเลย
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อติวเตอร์นะคะ
อยู่บูธอะไรคะ
อยู่บูธ Next Point ค่ะ
คอย
Next Point ค่ะ
Next Point ค่ะ
แม่ละลาย
เขาบอกว่า
อุ้ย
นางอยากรู้ว่าแบบว่าจริง ๆ เรื่องราวพิตตี้อ่ะมันแบบว่ามีข้อดีข้อเสียหรือมีความลับพิตตี้อะไรบ้าง
อ่า
เอาแบบว่าบางคนคิดว่าเฮ้ยสวยงามพิตตี้สวยแต่งหน้าสวยนู่นนี่นั่น
อ่า
เบื้องหลังเรียบร้อย
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
มา
เป็นยังไงบ้างเอาบางเรื่อง
คนเรียบร้อยคนสวย
เอา เอาที่แบบความลับที่แบบเอาเราเจอแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอึ้งใช่ไหมอย่างบางคนน่ะ
เออ เออ
เราเห็นลุคเขาอะ
เออ
เซ็กซี่มากทำงานอะไรอย่างนี้เลยภายนอกเซ็กซี่แล้ว
อย่างเงี้ยค่ะเซ็กซี่มาก
เออ
บางทีเราไปเจอปุ๊บคิดว่าตัวจริงอะเขาจะต้องเปรี้ยวแสบซ่าเหมือนเรา
เออ เออ
กลายเป็นว่าเขาเรียบร้อยมากแล้วเรียบร้อยจริงๆแบบเรารู้ว่าเขาเรียบร้อยมาจากข้างในอะ
อันนี้คือแม่เอง
ใช่ไหม
จริงแม่ใช่ไหม
พี่แนนคะไฟค่ะไฟค่ะเอาไฟสิกูรออยู่เอาไฟสิโธ่
เอา แล้วบางคนนะเห็นทำงานอย่างนี้หามรุ่งหามค่ำเอางี้ใกล้ตัวเลยมีน้องทำงานตั้งแต่มอเตอร์เสร็จไปทำงานต่อ
บางคน
ไปเป็น champagne girl ต่อกลับถึงห้องตี
สุดยอด
4ตื่นเช้าแต่งหน้ามาทำงานต่อวนไปแบบนี้ทุกคนแบบความรับผิดชอบสูงมาก
เออ เอาเลย ต้องบอกว่าแต่ว่าจะบอกว่าได้แค่ช่วงอายุแบบ
แล้วก็แบบ
วัยรุ่น
ใช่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 
ใช่เพราะว่าเคยมาแล้วอีหามรุ่งหามค่ำแต่พอรุ่นพอแบบเนี้ยเริ่มโตมาแล้วอ่ะมันไม่ไหวร่างกายไม่ไหวจริงๆ
แกกำลังจะบอกว่า รุ่นแม่ยานางอย่างฉันไม่ได้ใช่ไหม
ก็แบบ
บางคนที่เรียบร้อยเรียบร้อยใส่กุ๊กกิ๊กไอ้จีพี่แจ๊อย่างเงี้ยล่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
มีไหม
แบบอย่างนั้นใช่ไหม
เออจริงไหมและเรื่องที่นางฝอยเนี่ยจริงใช่ไหม
มัน อะไรนะ
มันมีจริงๆไหม
มันมีมันก็มีจริงๆเหมือนแบบ
มีเอาเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัย
อ่ะ
พิตตี้ส่วนใหญ่มีคนเลี้ยงจริงหรือไม่ บางคนมองภาพลักษณ์พิตตี้โชว์
อ่ะ
มีคนเลี้ยง
นมขาวนู่นนี่นั่นมีคนเลี้ยงแน่นอนมีจริงหรือไม่ไม่ได้หมายถึงติวนะหมายถึงว่าพิตตี้ทั่วๆไป
อ่ะ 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 อ่ะอ่ะ
ไป
พูดลอยๆ
อ่ะ ตรงๆก็มันก็มีทั้งมีและไม่มีแต่ทางนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของ
ถูกต้อง
ของ
แต่ละ
ถูก
เขา
คนบางคนเขาอาจจะสะดวกที่จะ
ต้อง
จะเป็นแบบนั้น
แบบนี้หรือบางคนเนี่ยอาจจะสะดวกนะเฮ้ยฉันไม่ชอบที่จะมีผู้ชายเลี้ยงฉันจะทำงานก็มี
บางคนอาจจะสะดวกแบบว่า
เหมือนน
เลี้ยงผู้ชายอะไรแบบนี้
เออ ใช่ ถ้าบางคนรู้สึกว่าแบบฉันอยากจะแบบโอ๊ยหาเลี้ยงตัวเองฉันรู้สึกสบายใจกว่าอ่ะเราก็เลือกที่จะทำงานก็ได้
เออ ใช
หรือบางคนก็อยากจะว่าเอ้ยอยู่สวยๆอ่ะมีคน
่
support ดูแลก็สบายใจ
ไม่ต้องเหนื่อยมาก
นะก็โอเคเหมือนกัน ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นพริตตี้ อันนี้ต้องบอกเลยว่า
ถูกต้อง ทุกอาชีพทุกอาชีพ
ทุกอาชีพหรือว่าทุกๆคนอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คนที่มองมาโดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่
คนข้างนอก
ชะนีทั้งหลายเลิกมองพิตตี้ว่าเฮ้ยพิตตี้เนี่ยต้องไปแย่งผัวชาวบ้านหรือว่าพิตตี้ต้องขายตัวมันมีและไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าจะด่าใครระบุเป็นรายบุคคล
หัวเขา
อ่ะเป็นบุคคลอยู่ที่คน
เพราะจะบอกว่าไม่ใช่แค่อาชีพพิตตี้หมอพยาบาลนู่นนี่นั่นโวยบาบามีหมด
มีหมดใช่
อยู่ที่ว่าใครทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง
ใช่
อีกอย่างคือห้องพักเนี่ยเป็นห้องสาวนะคะ พวกเราคือยัดตัวเองลงไป
โอ้ ใช่ที่บอกว่าจะพามาดูว่าบาง่บูธอะที่พักเขาไม่ได้ใหญ่มากนะและพิตตี้ 4-5 คน
ใช ใช่
ต้องไปอัดกันเลยนะแล้วนอนกันยังไงถามหน่อยนอนกันยังไงเวลาไหน
6 คนอะอัดกันอยู่ในนั้น
ก็พยายามเบียดเบียดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
นอนซบกัน
บางทีขาสลับกันก็มี
ขาจับกันใช
ไม่ได้นอนนะก็คือนั่ง
่
ฉันอยากเป็นหนึ่งใน
เอนนั่งเอน
ใช่อุ้ย
นั้นพี่อยากไปอยู่ในเบียดเขา
อ๋ออยากลำบาก
อยากไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบนอนเบียดกับเขาฉันคงอบอุ่น
อยากลำบาก
เออ
มากเลยอ่ะ
ก็คือตื่นโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์บูธต่อไปกันนะคะ
ได้ โอเคครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณนะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะจิวบ๊ายบายจ้านี่นะคะเราก็มีแฟนคลับนะคะ
ชื่ออะไร
เดินเข้ามาทักมิ่ง
แฟนคลับบ้าอะไรมาทักมี่นะครับนี่ชื่ออะไร
ไม่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบอ่ะมิ่งอ่ะจะไม่ค่อยเป็นคนดีเท่าไหร่เข้าใจปะจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ถ้าใครที่คุยกับมิ่งอ่ะ
แล้วนี่ก็ไป shake hand กับมือกับเขาจับมือกับเขาเฉยเลย
ก็ชื่ออะไรครับไม่รู้หาเรื่องหรืออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรแล้วเธอบอกแล้วนี่ชื่ออะไร
งงมาก นี่ชื่ออะไรอ่ะไหนชื่ออะไรเขาชื่ออะไรวะจำไม่ได้ก็หรอกอ่ะ shake hand จับมือหน่อยใช่ไหม
อ่ะแล้วสรุปก็ชื่ออะไร
ไม่รู้
แล้วเรา
สรุปคืออะไร
เออ
ไปเดินดูรถมอเตอร์ไซค์บ้างดีกว่า
ใช่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์นะคะไม่มีคันไหนนำเสนอบ้างถ้าสมมติพี่แน๊ตสนใจอ่ะคันไหนเหมาะกับพี่แน๊ตบ้าง
ฮาร์เลย์เท่านั้น
โอ้ยเพราะว่า
เพราะว่าอะไรบ้างคันใหญ่ๆ
โอ้คอมนะ
เครื่องแน่นๆนั่งแล้วมันกระชับ
โอ้ย โอ้ย
บิดมันๆเอ้ย
เอ้ยบ้าเอ้ย
อะไรวะ
งงมาก
ว่ามาวันนี้ก็เจอแฟนคลับโอ้นี้กำลังโชว์
อ๋อเขามีโชว์ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปโชว์เลยค่ะแข่งกับเขาเพราะชุดเราก็เตรียมมาพร้อม
อย่าใช้คำว่าชุดเราค่ะ เอาอะไรมาชุดเรา
ฉันพร้อมรับงานนะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ว่า
คุยกับใครวะ
มาหามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อุ้ยเนี่ยอีนางตัวดีอีนางตัวดี
ว่า
ดีมาก ไม่เอามาบูธฮาเล่ใช่ไหม
ค่ะ
ให้เทียบ
มาให้เทียบ
ผู้ชาย
อ่า
ที่เราชอบ
อ่า
ให้ลิตาเลือกว่าในบูธเนี้ยผู้ชายที่ชอบคือแบรนด์ไหนคือรุ่นไหน
ไม่แบ่งค่ะ รุ่นไหนที่ชอบถ้าให้เปรียบเป็นรถถูกไหมถ้าเปรียบผู้ชายเป็นร
ผู้ชายเป็นรถเออ
ถ กูได้ไหม
ได้โอ้ขายของเก่งทำงานเก่ง
ได้ค่ะได้โอ้ดี ขายของเก่งเราชอบ
มาก
คนที่แบบหาได้ยากยากเนอะ
ขาวขาว <laughs>
คันนี้
ว่าทำไมต้องคันนี้
คลาสสิกมีสไตล์โดดเด่น
อันนี้รุ่นอะไร
อันนี้จะเป็นรุ่นไฮด้ากายรีไวเวลคันนี้เก๋นะปี 1,750 คันทั่วโลก
จำไม่ได้จำไม่ได้ ยังไง โอ้ my god
จอดอยู่ที่นี่แล้วหนึ่งคัน
เหมือนผู้ชายรุ่น limited อ่ะ
ถูกมะคุณแม่
ฉันจะต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น
ใช
ไม่แต่ว่าค่นจะแย่งกันเยอะไงแต่ถ้าเราได้คือเราชนะ
จริงเหรอ
รถคันละล้าน
อ่า อุ๊ยร้านอะไร 3 ล้าน
ไม่ใช่สตาร์บัคนะ โอ้ my god สุดใจ
อ่า ร้านเลยอ่ะ
ทำไมถึงว่าผู้ชาย limited แล้วยังไงต่อ
เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยทั่วไป ไม่ดาดดื่น ไม่เดินไปแล้วเจออยู่ตามถนน อะไรอย่างนี้ไม่มีมันต้องแบบ
มันต้อง
ไม่เหมือนใคร
แป๊บนึงนะไปฝึกนิดนึงทำไมกูเตี้ยวะวันเนี้ย
คุณแม่ยืนบันไดชั้นบน
เตี้ยไหม
เนี่ย
อุ้ย
เอ้ย
ได้อยู่
ดีไหมอ่ะ ดีไหมอ่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ไปบูธอื่นเราจะเมาส์มอยหมดเลยเรื่องความรักที่
ได้
อุ้ยถนัดเลยงงมากว่าปฏิเสธ
มาได้เมาได้เมาช่ำ
ทำไมอันนี้จะเมาเรื่องตัวเองหรือเมาเรื่องคนอื่นคะเรื่องความรักพิตตี้
ไม่จะเมา
ไม่แล้วหันมาทางกูกูแบบเอาอีกแล้วเหรอทำไมเป็นกูอะ
เออ
หันมา shot feel จัดเลย
เมาได้อยากให้เมาเรื่องอะไร
ไม่อะไอเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยแต่งตัวโป๊นู่นนี่นั่นเราอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
สารแน่
อุ้ย
อุ้ยขอคำว่า
อุ้ย
อันนี้ชื่อลิตานะคะ
แรงเกิน
เอาใหม่ดิคะ
ก็สารแน่
อ๋อ
เป็นห่วงแค่ชีวิตตัวเองก็พอแล้วอย่ามาเที่ยวเป็นห่วงชีวิตคนอื่นโฟกัสแค่ชีวิตตัวเองก็พอ
เออ
เขาจะโป๊หรือจะไม่โป๊ก็เรื่องของเขาถูกไหมอีพวกแต่งตัวมิดชิดแล้วก็ไม่เห็นจะได้เป็นคนดีอ้าวโมโห
มึงเครียดอะไรมา มึงเครียดอะไรมาหรือเปล่า
พูดไปพูดมาโมโหก็นั่นแหละก็แค่แต่ละคนมีสไตล์มีความชอบ่ไม่เหมือนกันบางทีเนี่ยชุดที่ลิตาใส่ไปเที่ยวก็โป๊อะชุดทำงานด้วยซ้ำแต่มัน
ไม่ได้ งานใช
แต่นี่เรียบร้อยมากเลยนะ
ก็คือความชอบของเราใช่แต่สุดท้ายแล้วมันคือความชอบของเราเราใส่แล้วเรามั่นใจเราใส่ที่เรือนร่างเราไม่ใช่เรือนร่างคุณเพราะฉะนั้น
เออ เออ
ซีเรียสแค่เรื่องตัวเอง
ชัวร์ เรื่องตัวเอง
not your business ค่ะ
ไม่ตอนนี้กูว่าที่ซีเรียสอะไม่ใช่มันคือมึงมากกว่าที่ซีเรียสตอนนี้เอาจริงเอาจริงเหมือนเราเก็บกดอะไรมา
แค่นั้นเพราะฉะนั้น ก็โดนมาเยอะอะคุณแม่มันก็มันก็สูงมามันก็
ใช่ไหมใช่ไหม ไม่เขาเรียกคุณแม่และนั่นคือพูด
มา
ทวดทวด
ม่าสั่ง
ทวด
ไม่เอา
คุณทวด คุณทวด
คุณแม่ของคุณแม่
เออก็คือทวด
อันนี้คุณแม่แม่อันนี้แม่แบบ
คุณ แม่
ตะคอก
เออ
เอาฝากผลงานหน่อย
ไม่ฝากผลงานฝากธุรกิจค่ะฝากโรงแรมแมวแคทโฮเทลบาริกาชาวสตูดิโอแล้วก็สตูดิโอถ่ายรูปนะคะ
อ่าฮะ
The Garden House Studio ซึ่งแม่แนทเคยไปเจอมาแล้ว
จริงจังจริงจัง เอ
อ๋อ
ปัวยิ่งกว่าถ่ายกับดอกกุหลาบอย่างนี้
อ ไม่ และเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นลูกค้าเข้าปะ
หายเลย
โอ้
ลูกค้าไม่กล้าจองเลย
โอเค
แม่อุตส่าห์มาเจิม
กินแรงกินแรงกิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูมิสแกรนค่ะมิสแกรนที่เป็น
ให้ดูตอนนี้คือภาพต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยงาม เป็น ภาพที่แบบว่า
ก่อนหน้านี้ล่ะ
แสงสีเสียงจริง ๆเขาสวยอยู่แล้วแต่ว่าเขามีมุมที่แบบธรรมะธรรมโมด้วยคนนี้
ก่อนหน้านี้ เดี๋ยว
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องอ๋อมแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารัก
ออมแอมค่ะ
แอมปกติพิตตี้เขาต้องยืนอันนี้นั่งคืออู้หรือเปล่า
ไม่ได้อู้ค่ะ
อ๋อดูหน้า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 
ไม่เดี๋ยวเมื่อออกมา
ดูหน้าดูหน้า สาบานสาบานเลยดูวะ
เดินแบบแบบ15โฟ15 นาที แล้วก็นั่งชั่วโมงนึงพูดนี้เขาสบาย
อ๋อ ปกติแล้วน้องปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวด้วย
ใช่
ดูไม่น่าเชื่อนะ
โอ้โหแม่
จริงๆ
ถ้าหนูดูไม่น่าเชื่อ
ไม่ ตัดภาพมา
ขอโทษที่ตรงนู้นค่ะ
ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรม
แต่เชื่อไหมว่าตอนที่นางใส่ชุดไทยนี่นะ
ยังไง
พี่โออยู่ในวัดนะจ๊ะ
ความจริตมิตรแกนก็มา
ใช่มา
อ่ะจะบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยหลาย ๆ คนเขารู้อยู่แล้วแหละว่าแบบว่าวันเนี้ยเรามาถามส่วนใหญ่อะคือคนภายนอกจะมองว่าพิตตี้ไม่มีมันสมองเพราะว่ายืนเฉยๆแต่งตัวสวยๆโชว์นมไปวันๆ
เออ เออ
แต่จริง ๆ แล้วเป็นยังไงคะ
ไหนบอกสิ
จริงค่ะ <laughs> ใช่
ก็จริง ก็จริงอย่างที่เขาพูด
ไม่ใช่ค่ะ
จริงๆก็คืออย่างนั้น
ไม่ใช่ค่ะ มันก็ต้องใช้ความอดทน ใช้ความจำไหวพริบนู่นนี่นั่น
อ่ะ บูนี้ตื่นกี่โมงบูนี้ตื่นกี่โมงแต่งหน้า
พุธนี้ตื่น8 โมง
วิเจอไวสุดกี่โมงตีอะไร
ตี 3:30ค่ะ แล้วก็ไปแต่งหน้าแล้วก็กลับมานอนต่อ
ตี 2 เข้างานกี่โมงคะ
แล้วก็
เพื่อทำเข้ามา
เข้างาน11 โมงค่ะ
11 โมง
แต่ทำไมต้องตื่นตี
ใช่
3
เพราะว่าหลายบูธช่างแต่งหน้าแต่งหลายบูธ
ใช่ แม่คนนั้นเขาเหมือนเป็นแบบ
ตัวท็
ตัวท็อป
อปอยู่
ใช่
แล้วเราต้องใส่ส้นสูงยืนทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือมันเหนื่อยมากนะชีวิตไหนจะไปเที่ยวต่อด้วยใช่ไหมคะ
ปวดเท้ามาก เมื่อก่อนอาจจะใช่ค่ะ
สารภาพบาปค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ไปเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นเด็กดี
ใช่
เกลียดมากเลยตอนนี้ไม่ได้ไปเรียน
ช่วงนี้สวดมนต์นอนนอนก่อนนอนนะคะ
นั่งสมาธิ
ถ้ารู้จักพี่มิ่งก็จะสวดมนต์นะคะ
จริงเหรอเมื่อคืนไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยล่ะ
มึง ไม่มีใครเขาเชื่อเลยนะแบบว่าพี่มิงนะสวดมนต์นะอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อใครที่แบบว่าเป็น
กี่วัน
FC หรือว่าชอบน้องออมแอมมาหาน้องออมแอมได้ที่บูธ MG และที่สำคัญอย่าลืมเอาขนมติดไม้ติดมือมาด้วยหรือบางคนไม่สะดวกมาโอนเงินมาได้อันนี้คือสำคัญ
ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นค่าอาหารค่ะ
ใช่เชื่อป่าวว่าส่วนใหญ่ที่โอนมานะอีพวกนี้ไม่ซื้ออาหารเก็บกินคนเดียวนี่คือเรื่องจริงโอเคค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายโอเคคร่าวๆ
วันนี้
วันนี้จะพูดไปทำไมวะ
เราได้เห็นเบื้องหลังเนาะบางคนเห็นแต่เบื้องหน้าว่าพิตตี้ยืนแล้วสวยแต่เบื้องหลังของเขาก็น่าสงสารเนาะ
เหนื่อยทรหดเหมือนกันคืออาจจะเป็นแบบว่าเบื้องหลังเนี่ยที่พักอาจจะไม่ได้แบบกว้างขวาง
ว่า
เพราะว่าบางทีอ่ะที่พักเล็กแต่ว่าพิตตี้6-7
อ่า
คนต้องอัดลงไปในนั้นหรือบางบูธอาจจะไม่มีอาหารการกิน
ก็ต้องพึ่งพาตัวเอง
หรือบางบูธ อาจจะแบบว่าไม่รู้จักเพื่อนร่วมงาน
อ่า
ซึ่งมันมีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำงานอ่ะมันต้องค่อยปรับเปลี่ยนตัวไปอะไรแบบนี้แล้วบางคนอาจจะมองว่าอาชีพพิตตี้เนี่ยทำงานง่ายได้เงินไวได้เงินเยอะแต่จริง ๆ แล้วก่อนที่คุณจะรู้ว่าก่อนที่จะมายืนสวยๆให้พวกคุณดูเนี่ย
เขาลำบากแค่ไหนคุณ
ถูกต้องบางทีตื่นตี 2ตี 3เพื่อมาแต่งหน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีสคริปต์ที่พูดออกไปอ่ะหนึ่งหน้ากระดาษครึ่งหน้ากระดาษก็มี มันต้องใช้สมองในการจำนะคะแล้วก็วันนี้เราพามาดูบรรยากาศรอบๆต้องบอกว่าบางคนอาจจะอยากเห็นรถจริงมิ่งแนะนำให้มาดูที่งานมอเตอร์โชว์ได้
จำ อ่าฮะ ที่งานเลย
แต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยบางบูธต้องบอกว่าบางบูธนะที่อาจจะมีโปรโมชั่นดีกว่าพวกเต็นท์รถข้างนอกหรือศูนย์ข้างนอกเพราะว่ามันเป็นในงานเนาะใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆก็แนะนำมาดูที่งานพริตตี้
โอเค ได้ฝั่งนะ ความลับพริตตี้เยอะมากเอาเลย
เรื่องเมาโมยพริตตี้นี่เก่งและใครดุเดือดที่สุดนะลองดูเอาในคลิป
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ ใช่แต่
เมาฉ่ำมากเพราะฉะนั้นใครนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะไปเพราะว่า
เมาฉ่ำมากแล้ว ใครที่มีอคติกับน้องๆอะเนาะ
ใช่เพราะว่ามิ่งอ่ะคือหนึ่งในนั้นที่ทำงานอยู่ในพริตตี้ประมาณ 12-13 ปีบางคนอ่ะเขาไม่ได้ทำงานพริตตี้เพื่อโป๊เปลือยอย่างเดียวเขาทำงานพริตตี้เพื่อเลี้ยงครอบครัวด้วยอยากให้ตัดเรื่องนี้ออกไป
แล้วปี ตัดเลยค่ะใครที่
ตัดออกไปใครอยากดูรถจริงอยากสัมผัสอยากนั่งอยากอะไรก็มาดูที่งาน
ได้เลยเนาะ
ใครอยากเจอพวกเราอ่ะ
ที่ช่อง NatKejsarin Channel นะ EP 2 พวกเราจะพาไป Wawww
รายการของเราคือรายการ
ว้าวไปเรื่อยค่ะไปเนาะ
Wawww ไปเรื่อย ว่าวภาษาอีสานแปลว่า
ว้าวพ
พูดอาจจะพูดคุยไปเรื่อย
ูดไปเรื่อยพูดเรื่อย
EP หน้าจะเป็นกับเรื่องอะไรติดตามกันนะคะสำหรับ EP นี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบา
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากกันด้วยค่ะ
ย